มีแต่แม่ไข่พี่น้องเอ้ย จับกบซ้ำแจ้ง กบโคมกัน จับบาทหนึ่งได้สองตัว สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่าวถองคนบ้านเฮาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ต้มซั่วกบพี่น้องเอ้ย สี่ตัวพี่น้องเอ้ย มาสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้ก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ย บ่าวถองเฮ็ดเองคือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้นี่ หาวกันแล้วพี่น้อง ยังอุ่นๆอยู่พู้นพี่น้อง ใส่หอมบั่วบักหลายๆพี่น้อง แก้คาวพี่น้อง หอมต้วยๆพี่น้องเอ้ย หอมผักแพวพี่น้องเอ้ย ใส่หอมแพวหลายๆพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาลงมือกินข้าวนำกัน เอาก่อนสิไปชมคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อมีการแจ้งเตือนในเวลาบ่าวถองเอาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้มาลงมือกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย เช้าหลายแล้วก็กินข้าวพี่น้อง <laughs> มาบัดนี้ต้มส้มกบ เฮ็ดโซต้มซั่วนะพี่น้อง มา ยังอุ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เลยเนี่ย แม่ไข่ได้กบกับพี่น้องเอ้ย นี่ไข่กบพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักแท้ๆนี่นะ กบฤดูนี้ก็มีแต่แม่ไข่ <laughs> น้ำมันก็นัวแฮง แฮงสดแฮงมัน มือกะ <laughs> ผ้าบาดพี่น้องเอ้ย ถืกผ้า กินข้าวก็เลยบ่แซ่บพี่น้อง เจ็บมือแน่ กระดูกมันก็แข็งๆ ย่ำบ่ได้ <laughs> ขาอีโตมัน ขาบักใหญ่ๆ เนาะ กบธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นกบพันธุ์นะ มีแต่แม่ไข่พี่น้องเอ้ย จับกบซ้ำแจ้ง กบโคมกัน จับบาดหนึ่งได้สองโต มันละดุละมันนะพี่น้องเอ้ย ตอนหัวแรงนี่ได้ มันยังบ่โคมกันพี่น้อง ตอนที่แจ้ง 3 โมง 4 โมงโอ้ โคมกันหลายกบเขียด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ดพร้อม <laughs> ฮะ บัดนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี